Mazda 2 5 ประตูกับเครื่อง 1.3 Sky Active นะคะ ปี 2021 กับราคาไม่ถึง 400,000 บาท เดี๋ยวเราพาไปชมกันว่าจะสวยขนาดไหน โฉมหน้ากันเลย ตัวนี้จะเป็นโฉมปี 2021 นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED มาพร้อมชุดแต่งให้แล้วรอบคันเลย ใครสาวก Mazda ห้ามพลาด ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กนะคะ เป็นสี hyper จากโรงงานเลย เป็นโอ้โห ตัวนี้เรียกได้ว่าสีเทาสวยทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็ดูใหม่อยู่ตลอดนะคะ มาพร้อมกับกันสาดนะคะ มาพร้อมกับคิ้วเนาะ นี่มาให้ดูเลย ไฟเลี้ยวแล้วก็ขอบยางนะคะ บอกได้เลยว่าเราจอดในที่ร่มเนาะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ด้านหลังก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ตัวนี้เนาะด้านหลัง นี่เลยโลโก้ทุกอย่างครบ มีเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 4 จุดนะคะ อันนี้ชุดแต่งมาพร้อมใครที่หาอยู่นะคะ 5 ประตูห้ามพลาด เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในว่าจะเอี่ยมขนาดไหน เดี๋ยวไปกันเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ บอกได้เลยว่าใหม่สะอาดเนาะ ไมล์น้อยมากๆนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยทุกอย่างนี่เลย ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ มีจอเนาะ ตัวนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ นี่โหมดฟังก์ชันต่างๆ อยู่ในนี้ Mazda เนาะเขามาพร้อมกับฟังก์ชันรูปลักษณ์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแบบว่าตัว C Sport ด้านในก็โหนั่งแล้วแบบว่าพวงมาลัย 3 ก้านจับแบบกระชับมือเนาะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ จะมีลวดลายตัดกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าใครที่เป็นสาวก Mazda เนาะหาโฉม 5 ประตูอยู่นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มมากๆ นี่อันนี้จะเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานนะคะ ยังตึงเปี้ยอยู่แล้วก็อันนี้จะเป็นยางรองพื้นกันเปื้อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตรงรุ่นเลยมากับศูนย์ Mazda เลยนะคะ เป็นรุ่นของเขาเนาะก็เรียกได้ว่าใครที่หาอยู่นะคะผ่อนสบายๆผ่อนนานสูงสุด 84 เดือนก็คือ 7 ปีนั่นเอง ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเนาะ 2.89 อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษเข้าไปอีก 1.99 เราก็มีให้ 0% นานสูงสุด 1 ปีเราก็มีให้ลูกค้าเลือกรับได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังว่าจะนั่งสบายขนาดไหนเนาะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะมาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเนาะก็คือตัวนี้มันอยู่ในที่ทึบเวลาเราปิดตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น เบาะผ้าจากโรงงานนะคะ สีดำตัดสีน้ำตาลเนาะตัวนี้จะเป็นคล้ายๆเบาะกำมะหยี่นะคะ แต่ว่าไม่ได้เก็บซึมน้ำนะ ตัวนี้สมมุติน้ำหกน้ำอะไรอย่างนี้มันสามารถเช็ดได้มันซึมช้า ใครที่หารถอยู่รถเล็กกระทัดรัดประหยัดน้ำมันขับในเมืองนะคะ ราคาจับต้องได้เนาะ 399,000 บาทกับคันนี้เลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเครื่องกันนะคะสำหรับคันนี้ปี 2021 ว่าจะเอี่ยมไหมห้องเครื่องเดี๋ยวเราไปดูกัน มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ก็เรียกได้ว่าสะอาดเรียบร้อยไม่มีแตกหักชำรุดใดๆเนาะตัวนี้ก็จะเป็นเดิมๆนะคะ อยากให้ดูแถบข้างเนาะน็อตนะคะ เรียกได้ว่ารถเดิมมากๆนะคะ เผื่อใครที่หาอยู่เนาะรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ เรียกได้ว่าจับต้องกันได้ทุกคนแน่นอน สวยสปอร์ตนะคะ ประหยัดน้ำมันปีใหม่ไมล์น้อยกับ Mazda 5 ประตูคันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ 399,000 บาท